ฮัลโหล สวัสดีนะคะ กลับมาเจอกับจอยช่อง Joy Ca นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิป Cha Ching นะคะ จอยจะมารีวิวให้ดูว่าจอยขายอะไรได้นะคะ ของสัปดาห์นี้ที่ผ่านมานะคะ จอยขายใน eBay และก็ Poshmark นะคะ บอกก่อนนะ การขายสินค้าออนไลน์เนี่ย มันก็มีทั้งวันที่ขายดีและก็วันที่ขายไม่ดีนะคะ เหมือนอย่างสัปดาห์นี้เงียบมากสำหรับจอยเนี่ยค่อนข้างเงียบมากนะคะ ที่เงียบเพราะว่าจอยก็ไม่ค่อยได้มีสินค้าใหม่อะไรนะคะ แล้วก็สัปดาห์นี้จอยเนี่ยยุ่งคือใจจดจ่อเกี่ยวกับการทำงานอย่างอื่นนะคะ คือณตอนนี้จอยเริ่มนะคะที่จะขายเสื้อผ้าออนไลน์ในเมืองไทยนะคะ แล้วก็ได้ไปลงเรียนคอร์สที่แบบว่าสอนลงโพสต์รูปขายใน IG จะต้องทำยังไงต้องถ่ายรูปอะไรยังไงนะคะ ก็เลยค่อนข้างยุ่งนั่นเองนะคะ แล้วสัปดาห์นี้จอยก็เพิ่งเริ่มจะลงสินค้าขายในร้าน IG ของจอยนะคะ จอยก็ ทั้งสร้างเพจ สร้าง IG นะคะทำ Line OA นะคะ แล้วก็พยายามเนี่ยจะลงขายใน YouTube แต่ว่าในช่อง YouTube ที่จอยเปิดมาเนี่ย ก็จะเป็นแค่ลงรูปภาพขายเท่านั้นนะคะ ก็ คือจ้างเอางี้จอยจ้างนางแบบถ่ายแล้วจ้างนางแบบถ่ายมาก็จะได้เป็นแต่รูปภาพมานะคะ จอยไม่ค่อยได้ทำคลิปวิดีโอนะคะ ที่ลงสัปดาห์นี้นะคะ แต่ว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยก็ติดต่อกับช่างภาพเจ้าใหม่นะคะ คือพยายามบอกไอเดียเขาว่าจอยอยากได้ให้ถ่ายรูปแนวไหนนะคะ ยังไงเดี๋ยวก็ติดตามรอดูแล้วกัน เดี๋ยวจอยจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ ว่าการขายเสื้อผ้าในร้าน IG ของจอยที่เมืองไทยเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ ถ้าใครสนใจว่าจอยขายแนวไหนนะคะ ก็ ด้านล่างจอยจะมี คลิกนะคะ จะมีลิงก์ให้ก็ลองลิงก์ไปดูแล้วกันส่วนมากจอยจะเน้นขายเสื้อผ้าลายดอก พยายามอยากจะขายอะไรที่เราอยากจะขายอย่างที่ใครทุกคนติดตามจอยเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าจอยชอบเสื้อผ้าลายดอกนะคะจอยก็เลยมีความคิดว่าอยากจะขายเสื้อผ้าให้เป็นลายดอกตามความชอบของเรา ถ้าใครเป็นสาวกลายดอกเหมือนอย่างจอยนะคะ ก็อย่าลืมไปกดลิงก์ดูแล้วกัน ถ้าชอบรุ่นไหนเนี่ยก็ทัก Line OA มาจอยเป็นคนตอบเองทุกอย่างเลยนะคะอันนี้คือตั้งใจทำมากๆเลย แต่ถ้าคลิกไปดูช่วงนี้บอกก่อนว่าอาจจะยังไม่ค่อยมีสินค้าเยอะ เพราะว่าจอยเพิ่งจะเริ่มลงสัปดาห์นี้นะคะ สัปดาห์ต่อๆไปก็จะมีอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ยังไงฝากติดตามและให้กำลังใจจอยด้วย ถ้าใครชอบก็อุดหนุนมาได้นะคะ โอเค จบ ต่อมาเรามาดูสินค้าที่จอยขายได้นะคะ อย่างที่บอกว่าสัปดาห์นี้จอยขายได้เงียบนะคะ ขายได้น้อยนะคะ สินค้าจอยมีทั้งหมด 5 ตัวในมือ เดี๋ยวอันนี้จอยจะโชว์ให้ดูนะคะว่าขายอะไรได้ แล้วก็จะย้อนให้ดูสินค้าที่จอยขายได้ว่าขายอะไรนะคะ ขายได้เนี่ย ขายได้แต่ใน eBay อย่างเดียว Poshmark ขายไม่ได้เลยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มดูตัวแรกกัน เดี๋ยวยังไงสินค้าจอยไม่แกะจากถุงนะคะ แต่ว่าจอยจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ ให้พยายามดูคำ title นะคะ ว่าจอยใช้คำ keyword ว่าอะไรนะคะ ในการอธิบายเสื้อผ้าเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยใช้คำ keyword มาเจอสินค้าของเรานะคะ ตัวนี้เป็นชุดแม็กซี่จอยซื้อมาจากเมืองไทยนะคะ จอยขายไป 25 เหรียญนะคะ ตัวนี้จอยมีในร้านทั้งหมด 4 สีนะคะ อันนี้เป็นการเริ่มขายของจอยหน้าย้อนไปเมื่อประมาณ 2-3 ปีที่แล้วที่จอยเริ่มเอาสินค้าเมืองไทยนะคะ เอาเข้ามา แล้วอันนี้จอยก็จ้างนางแบบถ่ายด้วยนะ คือจ้างนางแบบเสร็จสรรพเลยมาทำเป็นเปิดร้านบูติกนะคะ แต่ณตอนนั้นเนี่ยคือเรายังไม่มีความรู้เยอะเนาะว่าการขายสินค้าใน IG มันต้องมียิง ad มันต้องมีอะไรเยอะแยะไม่ใช่แค่โพสต์รูปอย่างเดียวนะคะ ก็สุดท้ายแล้วก็ขายไม่ได้ผ่านไปจอยก็เลยเอามาลงขายใน eBay นะคะ ขายไป 25 เหรียญไม่ได้อะไรเลยบอกเลยว่าไม่ได้เผลอๆขาดทุนด้วยนะคะ เพราะว่าอย่าลืมขนส่งจอยเอาขนส่งจากเมืองไทยเข้ามาอเมริกาเนาะราคาค่อนข้างแพงเพราะว่าจอยส่งแบบ DHL ก็คือใช้เวลา 5 วันแล้วจ้างนางแบบถ่ายอีก นั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์เริ่มแรกของจอยนะคะ ที่จอยทั้งจ้างนางแบบแล้วก็เอาสินค้านะคะ เข้ามาขายในเมืองไทยที่เป็นชุดมัดย้อมแล้วชุดมัดย้อมเนี่ย คือขายได้ช่วงหน้าซัมเมอร์นะคะ ย้อนไป 2-3 ปีที่แล้วอะสไตล์ผ้ามัดย้อมมาฮิตมากๆเลยนะคะจอยก็เลยมีไอเดียเอาเข้ามาเนาะ โอเค ต่อมาเป็นตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นการช้อปปิ้งครั้งที่แล้วของจอยนะคะ อันนี้คือแบรนด์ J. Crew เป็นลาย gingham นะคะ ซื้อมา4เหรียญ99 จอยขายไป 17 เหรียญนะคะ จอยว่าที่ขายได้เพราะว่าเป็นลาย gingham สีชมพู แล้วก็เป็นไซส์ 2X ด้วยนะคะ จอยก็เลยขายได้เร็วเนาะ ต่อมาเป็นตัวนี้ค่ะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่จอยหยิบมา ถ้าไปเจอครั้งหน้าก็จะเลือกที่ไม่หยิบมานะคะ อันนี้คือแบรนด์ Kate Hill ค่ะ เนาะแบรนด์เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นผ้าลีนิน 100%แล้วตรงคอปกเนี่ยก็เย็บด้วยเลื่อมนะคะ ซื้อมา4เหรียญ99 ตัวนี้ขายไป จอยตั้งราคาถูกด้วยเนาะ ตอนแรกที่จอยซื้อมาจอยมองเห็นว่าโอเค เป็นไซส์ใหญ่แล้วก็เป็นของใหม่ด้วยนะคะ แต่พอเอามาขายแล้วอะค่ะขายไม่ดีเนาะ ต่อให้เป็นของใหม่เขาก็ตั้งขายกันในราคาที่ถูก ซื้อมา4เหรียญ99 ขายไป 15 เหรียญนะคะ ตัวนี้ ต่อมาเป็นตัวนี้ค่ะ ตัวนี้คือแบรนด์ Boden นะคะ แบรนด์ Boden อันนี้คือผ้าลีนิน ซื้อมา7เหรียญ99 จอยขายไป 30 เหรียญนะ ช่วงหน้าซัมเมอร์เนี่ย พยายามหาผ้าลีนินให้ได้เยอะๆ ยิ่งหาเป็นสีสีสีได้ยิ่งดีนะคะ ต่อมาเป็นตัวนี้ ตัวนี้อยู่กับจอยนานมาก จอยว่าน่าจะประมาณแบบ 4 ปีได้ 4 ปีได้นะคะ คือ คือพยายามปรับเทคนิคก็หลายอย่างแล้วเปลี่ยนคำ keyword นะคะ ถ่ายรูปเนี่ย3-4 ครั้งนะคะ คือเราลงไปสักพักเอ๊ะ ขายไม่ได้อะไหนมาเปลี่ยนใส่ไม้ซิเอามาใส่หุ่นซิเอามาวางพื้นซิคือเปลี่ยนหลากหลายมากนะคะ เพิ่งจะมาขายได้หลังจาก 4 ปีนะคะ เป็นแบรนด์ J.Jill ซื้อมา7เหรียญ99 จอยขายไป 16 เหรียญจริงๆ จอย offer ลูกค้าไป 20 ลูกค้า offer มา 16 เหรียญขายเลยค่ะ เพราะว่าอยู่กับจอยมานานมากนะคะ ขายไปเถอะนะอ่ะโอเค ต่อมาเดี๋ยวจอยจะย้อนสินค้าให้ดูนะคะ ว่าที่ผ่านมาจอยขายอะไรบ้างเนาะ มาตัวแรกนะคะคือแบรนด์ Jennifer Grace นะคะ ตัวเนี้ย ซื้อมา4เหรียญ99 ขายไป 19 เหรียญ50 เซนต์ลูกค้าคนนี้ตลกมากเลยนะ จอยตั้งไว้อะ29 เหรียญเลยนะ เขา offer มา 15 16.5 17 18 นะคะ สุดท้ายแล้วอ่ะมาตกลงกันได้ที่ 19 เหรียญ50 เซนต์นะคะ สงสัยเขาน่าจะอยากได้มากนะคะจอยก็เลยขายให้เนาะ ต่อมาเป็นแบรนด์ Anthropologie นะคะ อันนี้ก็คือ Sunday in Brooklyn นะคะ ซื้อมา4เหรียญ99 ขายไป 19 เหรียญ99 ลูกค้าไม่ต่อเลย น่ารักมากๆ เวลาเจอลูกค้าที่ไม่ต่อเลยเงี้ยทำให้เราได้กำไรมากขึ้น แล้วมีกำลังใจในการซื้อของเนาะ ต่อมาคืออันนี้เป็นของใหม่นะคะ Nip Tuck Swim ค่ะ ซื้อมาตัวนี้7เหรียญ99 ที่ร้าน Goodwill นะคะ ขายไป 23 เหรียญเนาะ ต่อมาเป็นเน็กไทนะคะ อันนี้ก็คือ Vineyard Vines นะคะ จะเป็น รูปเท้านะคะ รูปเท้าแล้วอันนี้เลอะด้วยนะ เลอะนะก็ยังขายได้นะคะ จอยตั้งราคาถูก เพราะว่าตอนที่จอยไปเลือกซื้อของเนี่ย คือพยายามดูแล้วว่าไม่มีตำหนิ แต่พอกลับมาถึงบ้านก็ซักก็แล้วอะไรก็แล้วก็ยังมีตำหนิอยู่นะคะ จอยก็เลยขายไปในราคาที่ถูกนะคะ ขายไป9เหรียญ99 แต่เน็กไทเนี่ยก็ได้มาในราคาถูกนะคะ ก็คือ2เหรียญ99 เซนต์เท่านั้นนะคะ ช่วงนี้จอยก็พยายามดูนะ ถ้าเราแบบเจอลายอะไรเก๋ๆจอยก็จะเอาเข้ามานะคะ แต่ว่ายังไม่ค่อยเจอเนาะ ต่อมาจะเป็นเสื้อเชิ้ตนะคะ Soft Surroundings นะคะ อันนี้มีตำหนิตรงกระดุมอะค่ะ มันแตก จอยก็เลยเปลี่ยนกระดุมใหม่ให้เขา แล้วก็แจ้งลูกค้าว่าสินค้าเนี่ยจอยได้มีการเปลี่ยนกระดุมใหม่นะคะ ซื้อมา4เหรียญ99 ขายไป 17 เหรียญนะคะ ก็พยายามเวลาถ้าเราซื้อเสื้อผ้ามาเนาะ ถ้าเสื้อผ้าแบบมีตำหนิตรงไหน ถ้าเราสามารถซ่อมแซมได้นะคะ เราก็ซ่อมแซม แล้วก็ใส่รายละเอียดบอกลูกค้าหน่อยว่าโอเคสินค้าตัวนี้นะคะ มีตำหนิอย่างนี้อย่างนี้นะ ถ้าลูกค้าที่เขาโอเคเขาก็ซื้อนะคะ ดีกว่าว่าถ้าเราแก้ไขแล้วเราไปลงในรายละเอียดว่าสินค้าดีไม่มีตำหนิ พอลูกค้าได้สินค้าไปแล้วสินค้ามีตำหนิอะค่ะ เขาก็ตีคืนกลับมานะ ตีคืนกลับมาเนี่ยเราต้องเสียค่าขนส่งทั้งไปและกลับนะคะ ยังไงก็ ซื่อสัตย์แล้วกันเอางี้ตอนพูดงี้ซื่อสัตย์ต่อลูกค้าแล้วกันเนาะเพราะการซื่อสัตย์เนี่ยมันทำให้เราขายได้ยาวๆเนาะ นะทำแบบนี้แล้วกันเพราะว่าอะไรที่มีตำหนิส่วนมากจอยจะบอกหมดเลยเพราะว่าเรา ออกไปซื้อเสื้อผ้าร้านมือสองอะค่ะเราก็ต้องคิดว่าเสื้อผ้ามือสองเนี่ยบางตัวมันย่อมมีตำหนิบ้างถ้าของดีเขาก็คงไม่บริจาคบางคนก็คือใส่เบื่อแล้วมีตำหนิขาดตรงนี้ นิดตรงนั้นหน่อยนะคะเขาก็เลยเอาบริจาคก็พยายามเลือกดูดีๆแล้วกันนะคะต่อมาเป็นชุดว่ายน้ำ Lands End นะคะตัวนี้ได้มา4เหรียญ99ขายไป20เหรียญนะคะตัวนี้จริงๆจอน่าจะตั้งราคาไว้แบบ28แล้วก็ลดมาเหลือ25ลูกค้าต่อ20ก็เลยลดให้เนาะต่อมาเป็นชุด Romper นะคะ Flying Tomato นะคะตัวนี้จอยซื้อราคาส่งนะซื้อเสื้อผ้าราคาส่งมาขายนะคะตัวนี้ขายไป30เหรียญเนาะ ตัวนี้ถ้าคิดแล้วจอยอาจจะแบบได้กำไรสัก5เหรียญประมาณนี้นะน่าจะได้กำไรสัก5เหรียญหรืออาจจะไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าจอยซื้อราคาส่งมาแถมต้องเสียภาษีเสียค่าขนส่งมาเสียค่าฟรีใน eBay อีกนะคะเสียค่อนข้างหลายต่อมากเลยนะคะเพราะว่าเอางี้ถ้าจอยตั้งราคาสูงเนี่ยเราก็ได้กำไรแต่ว่ารุ่นนี้อยู่กับจอยมาน่าจะ2ปีแล้วนะแล้วจอยก็เลยขายราคาถูกลงมาเพื่อเอาสินค้าออกเพื่อดึงเงินขึ้นนั่นเองเพื่อไม่ให้สินค้าเป็นสต็อกกับเราเยอะนะคะ ต่อมาคือWhite House Black Market อันนี้คือไซส์เล็กมาก XXS นะคะคือแบบเล็กเล็กสุดๆเลยตัวนี้ถ้าจอยจำไม่ผิดนะจอยได้มาจากร้าน Goodwill Outlet แบบย้อนไป 4-5 ปีที่แล้วเลยนะ Goodwill Outlet ตอนนั้นเนี่ยราคาแค่เหรียญ75 เซนต์นะคะจอยก็เลยเลือกซื้อมาคือเราเริ่มขายแรกๆอ่ะคือเราชอบลายดอกคือณตอนนั้นที่เลือกซื้อมา1ชอบลายดอก2เราชอบแบรนด์นะคะก็เลยแบบเจออะไรคิดว่าเอามาขายได้ก็เอามาโดยที่แบบว่าณตอนนั้นเนี่ยไม่ดูเลยว่าเทรนด์เขาฮิตอะไรกัน นะคะไม่ดูอะไรเลยเอาความชอบตัวเองเป็นหลักนะคะณจุดที่เริ่มขายตอนแรกเนี่ยพอจอยขายมาตอนนี้ น่าจะเป็นปีที่6แล้วนะคะคือประสบการณ์เรามากขึ้นเราศึกษามากขึ้นนะคะ ไอสิ่งที่เรากลับมาย้อนดูช่วงแรกๆที่เราทำแม่เราเลือกมาได้ไงนะคะแต่อันนี้แหละคือมันเป็นประสบการณ์นะคะถ้า ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆประสบการณ์พวกนี้แหละมันจะสอนเราเองว่าไอสิ่งที่เราเลือกมาเนี้ยมันขายไม่ได้ขายไม่ได้คราวหน้าเวลาเราออกไปเลือกสินค้าใหม่เราก็เลี่ยงที่จะไม่เอานะยังไงก็ฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะเก่งกันเองนะคะถ้าใครคิดจะเป็นแม่ค้าเนาะ ต่อมา น่าจะหมดแล้วน่าจะหมดแล้วต่อมามาดูใน Poshmark นะคะว่าจอยขายอะไรได้นะคะสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะ โอเค ขายได้ มาเป็นชุดเดรสนะคะ Vince Camuto ค่ะ อันเนี้ยจอยน่าจะซื้อมาจากร้าน TJ Maxx หรือซื้อมานานแล้วจอยน่าจะซื้อมา 20 เหรียญ ขายไป 17 เหรียญเองนะคะ เท่ากับตัวนี้จอยขายขาดทุนเนาะ เพราะว่าจอยขาย 17 เหรียญเนี่ยจอยต้องเสียค่า fee ให้กับ Poshmark 20%ตัวนี้จอยขายขาดทุนนะคะ ต่อมาเป็นกระโปรงแบรนด์ Talbots นั่นเองนะคะ ซื้อมา 4 เหรียญ99 ขายไป 20 เหรียญนะคะ อันนี้ก็ดีใจนะที่ขายออกไป เพราะว่าตัวเนี้ยเป็นตัวเล็กด้วยไซส์ 2P เองนะคะ 2P ก็คือไซส์ petite petite ก็คือสำหรับสาวตัวเตี้ยสาวร่างเล็กนั่นเองนะคะ ต่อมาเป็นแบรนด์ Irene Fisher อันนี้เป็นเสื้อแทงนะคะ แต่ว่าเป็นเสื้อ tank top แต่ว่าความยาวเนี่ยเหมือนคล้ายๆ tunic เลยนะ ตัวนี้จอยซื้อมาถ้าจำไม่ผิดน่าจะได้มา 5 เหรียญ99 ที่ร้าน Urban นะคะ ขายไป 39 เหรียญ แบรนด์นี้จอยแนะนำเลยนะ ถ้าใครไปเจอ Irene Fisher นะคะ ยิ่งเจอเป็น maxi เจอเป็น midi dress ค่ะ ขายแบบเกิน 50 เหรียญขึ้นเลยนะคะ ถ้าเป็นเสื้อ tank top เนี่ย ขายได้ไม่เท่าไหร่ หมายถึงการตั้งราคาเนี่ยไม่เท่าไหร่นะ ที่จอยขายได้ราคาเพราะว่าของจอยเป็นไซส์ L ถ้าไปเจอไซส์ S ไซส์ M นะคะ อาจจะตั้งราคาได้ไม่เท่านี้เนาะ ต่อมาเป็นชุดเดรสแบรนด์ J Mac Lauren นะคะ อันนี้เป็นลาย gingham นะคะ ชุดประมาณนี้เหมาะที่จะใส่ไปทำงานนะคะ ซื้อมา 7 เหรียญ99 นะคะ ขายไปในราคา 30 เหรียญนะคะ เป็น กระโปรง midi skirt นะคะ แบรนด์ Zara นั่นเองนะคะ รุ่นนี้จอยมีในร้านอยู่ 2 ตัวนะคะ อันนี้จอยขายตัวใหญ่ไปก็คือ XXL ก็คือ 2X นั่นเอง ส่วนอีกตัวนี้ที่จอยมีไซส์เล็กกว่านะ ตัวนี้จอยซื้อมาจากร้านTJ Maxx นะคะ ซื้อมา 12 เหรียญ99 ขายไป 38 เหรียญนั่นเองนะคะ อย่างที่จอยเคยบอกเนาะ การหาเลือกซื้อเสื้อผ้ามาขายเนี่ย เรา หาได้ทุกที่ที่เราคิดว่าเราสามารถซื้อแล้วเอามาทำกำไรได้ แต่ส่วนมากเนาะคลิปที่จอยลงส่วนมากก็จะเป็นไปร้านมือสองก็คือร้าน Goodwill แล้วตอนนี้ก็มีร้าน Urban มาอีกร้านหนึ่งนะคะที่จอยสามารถเดินทางไปซื้อของได้ แล้วก็ร้าน TJ Maxx กับ Marshalls ถ้าใครจะซื้อสินค้าใน TJ Maxx และ Marshalls เนี่ยแนะนำให้ไปหลาย ๆ สาขานะคะ เพราะว่าแต่ละร้านเนี่ยเขามีสินค้าที่แตกต่างกัน ถ้าใครอยากจะขายเสื้อผ้าที่เป็นแบบว่าแบรนด์เนมนะคะ ก็แนะนำให้หาร้าน TJ Maxx ที่เขามี The Runway เพราะว่า The Runway เนี่ยเขาจะมีสินค้า High End นะสินค้าแบรนด์เนม High End บางทีก็ไปเจอแบรนด์ดีๆนะคะ ยิ่งไปซื้อช่วงที่เขาลดราคานะคะ ก็จะได้ซื้อเอากลับมาทำกำไรได้เยอะๆ แต่ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยในการขายเสื้อผ้าออนไลน์เหมือนยังจอยนะคะ แนะนำให้เรียนรู้แบรนด์เยอะๆนะ อันนี้คือหัวใจหลักเลยอะเพราะว่าถ้าเราออกไปเจอแบรนด์ดีแล้วเอากลับมาขายอะค่ะ มันจะทำให้เราได้กำไรเยอะนั่นเองนะคะ ก็ยังไงศึกษาให้ได้เยอะๆนะคะ เท่าที่ตัวเองจะทำได้เนาะ โอเค คลิปนี้ก็จบแล้วนะคะ อย่างที่บอกเป็นการรีวิวสินค้านะคะ ที่จอยขายได้ในสัปดาห์นี้เนาะ คือทุกทีเนี่ยจอยจะทำคลิปแสดงให้ดู ส่วนมากเนี่ยจอยจะแชร์คลิปนะคะ สินค้าที่จอยขายดีในแต่ละวัน ทุกคนเข้ามาดูจอย อุ้ยวันนี้จอยขายดีจังเลย ตัวนี้จอยขายดีจังเลยนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ขายไม่ดีนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นอีกด้านหนึ่งด้วยว่าก็ไม่ใช่ว่าขายดีตลอดเวลานะคะ วันที่เงียบๆเนี่ยก็มีเหมือนกันเนาะ คือจอยอยากจะบอกว่าเมื่อเงียบเนี่ยก็อย่าท้อบางทีอ่ะจอยเคยนะ ช่วงที่เริ่มทำแรกๆเนี่ยเอ้ยทำไมวันนี้ขายไม่ได้เลย เอาจริง คือแต่ละวันเนี่ยขายไม่ได้เลย เพราะว่าเรามีสินค้าในร้านเนี่ยน้อยแล้วนะ ตอนนั้นน่ะ จอยก็เรียนรู้แบรนด์ก็เป็นแค่ The Mall Brand ไม่ค่อยรู้จัก High End เท่าไหร่ เวลาขายได้ก็ได้แบบ 5 เหรียญ 10 เหรียญ อะไรเงี้ย แล้วถ้าวันหนึ่งเราขายไม่ได้เลย หรือวันหนึ่งเราขายได้แค่ 2-3 ตัวเนี่ย เราก็ได้แค่แบบ 20 เหรียญอะไรอย่างเงี้ย คืออย่างเงี้ยคือมันน้อยเกินไปนะ มันน้อยเกินไปจอยนะผ่านมาแล้ว เพราะว่า เนาะเราทำมา 6 ปีอะอย่างที่บอกเราเริ่มเราก็มีประสบการณ์มาเรื่อยๆ บางช่วงจอยก็ท้อ ท้อแล้วทำไง อย่าท้อนะ เอาจริงๆ คือท้อหยุดพัก หยุดพักวัน 2 วัน ไปทำอย่างอื่นให้แบบหัวสมองเรามันดีขึ้น ให้ไปเปิดดู YouTube ช่องอื่น ให้ไปศึกษาจากคนอื่น ให้ไปหาแรงบันดาลใจจากคนอื่นที่ทำให้เราฮึดสู้ขึ้นมาอีกนะคะ เพราะว่าถ้าเราท้อเนี่ยเราก็จะหยุดไม่ทำ แต่ถ้าเราไม่ท้อเนี่ยเราพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ เราออกไปสรรหาของมาขายเรื่อยๆนะคะ เวลาที่เราขายได้กำไรเยอะๆเนี่ย เราจะรู้สึกอุ๊ย มันก็สนุกนะ อยู่บ้านเราก็ทำกำไรได้ เราหาเงินได้เนี่ย มันจะรู้สึกดี รู้สึกสนุก มันจะทำให้เราอยากจะออกไปหาซื้อสินค้ามาอีกนั่นเองนะคะ ยังไงจอก็ฝากไว้เป็นข้อคิดนะว่า อย่าท้อเวลาที่ขายไม่ดีนั่นเองนะคะ ยังไงอย่าลืมนะ จอยฝากติดตาม ร้านขายเสื้อผ้าจอยใน IG ด้วยเนาะ แล้วก็ฝากไปติดตามที่ Facebook ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ยถ้าจอยลงสินค้าใหม่หรือมีอะไรอัปเดตนะคะ จอยจะมาอัปเดตให้ฟังนะคะ ยังไงคลิปนี้จอยไปแล้วนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ของจอยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้จอยด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่นะคะ วันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ